การถ่วงล้อรถ โฟร์วินยกสูงนะครับ ขอบสิบเจ็ดครับ ส่วนมาก offset มันจะบวกมากนะครับ offset มันจะบวกมากหน้าแปลนจะไปข้างหน้ามากครับ ส่วนข้างหลังก็มันก็จะยื่นมาติดที่ถ่วงนะครับ ส่วนหลังก็ยื่นมาติด ติดที่ถ่วงนี่ครับ เราก็จำเป็นต้อง เราก็หานะครับ ประกับที่มันมอดนะครับ มอด มอดรูนี้ครับ ไม่ค้ำนะครับ เอาอันที่มอด มอดรูนี้ได้ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ เป็น center center ของตัวนี้นะครับ center ถ้าเอา center ตัวหลังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันไม่ยันครับ เราต้องเอาพื้นหลังนี้ยันกับประกับ ประกับที่ถ่วงครับ เราต้องเอายัน ยันศูนย์หน้านะครับ ยันศูนย์หน้า แล้วก็ตัวเดียวอาจจะไม่พอ เราก็เอาตัวนี้นะครับ ตัวนี้สอง สองตัวนะครับ ตัวเดียวไม่พอมันก็จะเบียดไง สองตัวเข้าไปเสร็จแล้ว เราก็เอาล้อแม็กขึ้นมา ล้อแม็กใส่ไปแล้วก็สวมเข้าไปนะครับ แล้วเราก็เอาตัวนี้ปิด ปิดท้าย น่าจะยากหน่อยนะครับ ไอ้รุ่นเก่าบางทีติดฝาครอบ ติดฝาครอบหน่อยก็ถอดฝาครอบออก แต่ถ้าใครมีอะแดปเตอร์หรือ spacer มันจะหมุนมันหนุนนี่ก็ได้นะครับ อาจจะทำ spacer spacer มาหนุนตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็บางทีก็จะติดตัวนี้ก็ถอดตัวนี้ ถ้ารุ่นเก่าๆชอบติด ถ้ารุ่นใหม่ก็น่าจะไม่ติดนะ จะมีไม่กี่ยี่ห้อนะ offset บวกจัด บวกจัดนะครับ บวกจัด มันก็ยื่นเข้ามาไอ้ตัวนี้มันยื่นเข้ามาลึกนะ ยื่นเข้ามาลึกก็มาติด หมุนไม่ได้นะครับ และบางทีถ่วงล้อบางทีก็ลำบาก ถอดเข้าถอดออกนี่